ในวันที่การจราจรหนาแน่น ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าหรือเป็นร้านค้า ปัญหาที่มักจะเจอก็คือ ผู้ซื้อมีของที่จะซื้อแต่ลงไปซื้อไม่ได้ และผู้ขายก็มีของที่จะขาย แต่ก็ไปไม่ถึงผู้ซื้อ เรายินดีแก้ปัญหาให้คุณ เพียงโทรสั่งซื้อไม่ว่าร้านใดก็ได้ แล้วแจ้งว่าให้มาฝากของไว้ที่ธัญพืชพลังธรรมชาติ 65/4 เมื่อผู้ซื้อมาถึงก็สามารถลงมาหยิบไปได้เลย หรือสามารถโทรสั่งแล้วนั่งรอที่จุดพักรอที่เราเตรียมไว้ให้ มีจุดวางสินค้ารอ มีที่นั่งพัก มีบริการน้ำเย็นและกาแฟร้อนฟรี เพียงคุณแจ้งร้านค้า หรือแจ้งลูกค้าให้ทราบว่าที่จอดรถไม่สะดวก และให้มารับที่ 65/4 ธัญพืชพลังธรรมชาติ นั่งพักรอ เราพร้อมบริการฟรี